ภาษาหมอวรคำ
ครับผม
เราจะเจริญก้าวหน้าได้สองวิธีมีอะไรบ้าง
เออ ดึงคนอื่นลงมาครับ
สอง
เออ ฆ่าคนอื่นทิ้งนะครับ
มันคืออย่างเดียวกันจ้ะ
อ่าแล้ว
สองอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
ดึงตัวเองขึ้นไป
อ๋อ
มีเชือกเนี่ยดึงตัวเองขึ้นไป
โอเคเฮ้ย
กับสอง
ผมเป็นคนดึงเฮ้ยผมเป็นคนทำ
กระทืบคนอื่นลงไป
อ๋อครับ
จะทำให้เราสูงขึ้นวิธีการทำให้สูงมีสองวิธีเท่านั้น
ครับ
ฉะนั้น เราอยากเป็นแบบไหนจริงๆอ่ะมันทุกอาชีพนะไม่ใช่แค่หมอนะ
อ่า
แต่หมอเป็นไหมก็มีหมอก็เป็นมนุษย์ใช่ไหมฉะนั้นผมนะบอกเลยผมเลือกที่จะ พยายามดึงตัวเองขึ้นไปโดยที่ผมก็จะไม่สนใจหรอกว่าคนอื่นเขาจะอยู่ตรงไหน
ครับ
ส่วนคุณ
ผมเป็นคนช่วยพี่ผมเป็นคนดึงพี่ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ผมดึงพี่อยู่มีอะไรในใจหรือเปล่า
เฮ้ย
เก็บกดอะไรไหม
คุณเป็นคนดึงผมขึ้นไป
ใช่อย่าลืม
อ๋อจริงด้วยใช่ผมก็มีอาจารย์
ใช่ ใช่
อาจารย์เป็นคนดึงผมขึ้นมาเอ้ยนี่เป็นวิธีที่สามทำไมคุณฉลาดจังเลยครับ
ไม่รู้ผมก็พูดไปเรื่อยครับ
โอเคผมก็พูดไปเรื่อยเหมือนกัน
ใช่ แยกย้ายครับ